เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร Binance เตรียมสละเรือหรือกองธงหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็เป็น topic ที่เราได้นำเอามาเล่าให้ฟังนะครับจากช่องแรก นะ เราได้ทำข่าวรวมไปนะครับ พอดีมันมีหัวข้อที่สำคัญแหละ นะครับ เราก็น่าติดตามคือตอนนี้ ซี ซี ไม่ทำการปั๊มอะไรเลยนะ นะครับ นั่นก็คือพวกกลุ่มของ Stablecoin คือไม่ไม่เข้าไปแตะต้อง นะครับ ฉะนั้น โดยเฉพาะเหรียญที่มันมีปัญหามากที่สุดคือ Busd ผมชอบเรียก Bus นะครับตัวนี้ ซึ่งเป็นเหรียญที่ เป็นเหรียญของกระดาน Binance นะครับ ซึ่งเขาจะประกอบด้วย สอง อย่างด้วยกันคือ BNB กับ Busd BNB ก็จะเป็นเหรียญเทรดนะครับ Busd ก็จะเป็น Stablecoin นะครับ โดยที่ Binance เนี่ยนะครับ ดูเหมือนปล่อยเลยแบบ open มากนะครับ ตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภาที่โดนคุณแกรี่เกนเซอร์โจมตีนะอย่างหนักนะครับ ในเรื่องของ อ่าไปกดดันบริษัท Paxos นะครับที่มิ้นเหรียญ Busd ออกมา ผลปรากฏว่าเหรียญ Busd เนี่ย ก็ ไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อได้ เป็นเหตุที่ทำให้ เหรียญ Busd นะครับ ไม่สามารถที่จะ มีสภาพคล่องหรือใช้นะครับในการ การทำธุรกรรมได้ง่ายขึ้น นะก็เป็นเหตุที่ทำให้เห็นว่ากฎระเบียบต่างๆเนี่ย ก็เป็นตัวหนึ่งที่ดัน Busd ให้ต่ำลง นะครับ เพราะว่าการแข่งขัน Stablecoin มันสูงมากๆนะครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่า ในสถานการณ์ตอนนี้ Binance เขากำลังจะวางแผนนะ อันนี้คือผมสันนิษฐานนะ นะครับ ว่าวางแผนว่า เดี๋ยวมันจะมีจังหวะเหมือนกันนะครับที่ อ่า Stablecoin เนี่ย ที่เพกกับไว้ดอลลาร์ไว้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือ คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือรวมถึงมีการ peg ตราสารเอาไว้ด้วยนะ นะครับ อย่างเช่น USDC ของ Circle ได้นะครับ ตอนนี้แข็งมาก แล้วถ้าเกิดใครได้ติดตามข่าวเนี่ย สองสกุลนี้นะครับ คนจะให้รับความนิยมสูงสุด นะครับ แล้วข่าวเนี่ย FUD ก็จะออกไปทางจีนมากกว่าเนาะ ฉะนั้น ผมว่าไอ้ พวกนี้นะครับ จะเกิดฟองสบู่แน่นะครับ เหมือนกับ Binance อะที่ปีที่แล้วนะครับ ทั้ง BNB ทั้ง Busd เนี่ย เขียวตลอดเลย นะครับ หาจังหวะได้ดีมาก ปีนี้ก็เป็นปีของ USDC แทน นะครับ แต่ผมก็ต้องย้ำนะครับว่าทุกอย่างมันมีฟองสบู่หมด นะครับ เราไม่ได้โปรฝั่งไหนฝั่งจีนหรือฝั่งอเมริกา เราต้องยืนทั้งสองทาง เราเป็น ผู้เล่นผู้ถือนะครับ ฉะนั้นเรื่องของสินทรัพย์อ่ะมันก็ มีขึ้นมีลงเป็นธรรมดาอยู่แล้ว นะครับ ใครที่ อ่ากระจายความเสี่ยงผมก็แนะนำนะครับว่าปีนี้ควรจะกระจายความเสี่ยงแล้วปีหน้าด้วยนะครับดังนั้น ผมเชื่ออย่างนี้นะครับว่า ดอลลาร์ตอนนี้ เริ่มมีปัญหาแล้ว นะครับเราเห็นว่า บิตคอยน์ เริ่มมีการปรับตัวขึ้นมา เล็กน้อยนะครับเราเห็นว่าดอลลาร์เริ่มอ่อนลง ที่อ่อนเพราะอะไรนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยกับญี่ปุ่นซึ่งเป็นคนถือ พันธบัตรรัฐบาลอันดับหนึ่งอันดับสองอ่ะถ้าไม่นับอเมริกานะ ตอนนี้เริ่มทิ้งดอลลาร์แล้วนะครับเพราะว่าไม่ไหว นะครับญี่ปุ่นเนี่ยคือเรื่องของสภาพคล่อง นะเขาต้องทิ้งดอลลาร์เพื่อจะไปบริหารจัดการเรื่องของ อ่าสินทรัพย์อื่นๆหรือจัดการโครงสร้างของเศรษฐกิจของเขา แต่ส่วนของ จีนอันนี้คู่แค้น นะครับตอนนี้เขากำลังแบ่งเหมือนกับเป็น civil war นะครับแดงกับน้ำเงินอย่างชัดเจนนะครับในเรื่องของทั้งหุ้น ทั้งตราสารทั้งอะไรพวกนี้นะครับอเมริกาเขาก็จะแยกกับจีนคือแยก supply กันเลยทั้งตัวหุ้นทั้งตัวตราสารนะครับจากนั้นจีนก็เตรียมตัวที่จะทิ้งเงินดอลลาร์ นะครับก็ ทิ้งแล้วนะครับ แต่ปัญหาคือทำไมเงินดอลลาร์ในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมมันถึงแข็งมากนะครับเป็นเพราะว่าอเมริกาส่งทูตไปแล้วไปขอให้จีนเนี่ยไม่ทำการขายเงินดอลลาร์ออกมานะครับหรือขายพันธบัตรรัฐบาลออกมาก็เลยช่วงนั้นก็เลยแข็ง ตอนนี้นะครับผมว่ามันส่อแววแล้วแหละ นะครับแล้วพอจีนเริ่มมีการทิ้งเนี่ยมีข่าวนะครับโอ้ข่าวฝัดยิ่ง มายิ่งเละเลยถ้าเกิดคุณได้ดูช่อง YouTube ต่างๆเขาก็จะเล่นข่าวแบบนี้แหละนะครับบอกจีนแย่แล้วอสังหาจะพังแล้วนะครับมันพังอยู่แล้วแหละนะ ไม่ต้องห่วงนะครับยังไงก็เป็นระเบิดเวลาทั้งคู่อยู่แล้วนะครับไม่มีใคร อยู่รอดสบาย หนังหนังตาหย่อนหนังท้องตึงหนังตาหย่อนนะครับหรือใครที่จะสบายแบบโหอยู่บนฟ้าตลอดไปไม่มีทางนะครับรัสเซียก็เจ็บจีนก็เจ็บอเมริกาก็เจ็บบ้านเราก็เจ็บนะครับฉะนั้นสงครามเนี่ยก็เป็นสงครามเศรษฐกิจ ที่จะเกิดขึ้นนะครับดังนั้น ดอลลาร์มันก็เริ่มอ่อนแล้วนะครับแล้วเราก็จะได้เห็นจังหวะที่คริปโตกำลังจะขึ้นนะครับซึ่ง กลไกหลักๆจริงๆอ่ะที่คริปโตจะขึ้นนะครับทางฝั่งของอเมริกาคือการการกล่าวเรื่องของ คดีของ เซก กับ Coinbase นะครับอันนี้คืออย่างแรกอย่างที่สองคือเรื่องของ อ่า ตัวของกองทุนนะครับก็จะมีอยู่สองอย่างด้วยกันคือ Spot อี ที เอฟ Ethereum Spot อี ที เอฟ กับ Ethereum Future อี ที เอฟ นะครับสองตัวนี้ก็จะมีการ การขอยื่นนะครับ โดยผู้นำก็คือ ARK Investment นะครับ แล้วเขาก็มีการเดาด้วยว่าอาจจะเป็น BlackRock นะครับ อาจจะมีการขอเพิ่มกองทุนนี้เข้ามานะ เพราะ ARK เนี่ย Investment เขาก็ขอยื่นกองทุนทั้ง Bitcoin อี ที เอฟ แล้วก็ Ethereum Spot อี ที เอฟ ด้วยนะครับ แต่มันจะมีเคสนะครับของวันที่ สิบสอง ตุลาคมผมจำผมผมจำชื่อบริษัทไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยื่น Ethereum Future อี ที เอฟ นะครับ คนก็กล่าวกันว่า เอ้ย มันต้องเป็นช่วง สิบสอง ตุลานะครับ จะเป็นช่วงการปลดปล่อยของ Altcoin นะ แล้วก็คดีเรื่องของ เซก อีกนะครับ กับ Coinbase ก็จะเป็นส่วนสองส่วนด้วยกัน แต่ส่วนที่สำคัญนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของ Ethereum เนี่ยแหละนะครับ Ethereum เนี่ยจะประกอบด้วยสองอย่างนะครับ เนื่องจากทาง เซก เนี่ยฟ้อง Ethereum เป็นเหรียญ Security อันนี้คืออย่างแรกนะครับ ฉะนั้นการที่ทำให้ Ethereum ผ่านเนี่ย มันก็จะทำให้ Ethereum เนี่ยแข็งค่าขึ้น หมายถึงว่ากองทุนนะครับ อย่างที่สองคือเรื่องของการ stake นะครับ Ethereum ไม่สามารถที่จะขยับได้เลย เพราะว่านักลงทุนตอนนี้ถอนออกนะครับ คือถอนเงินออกจาก จากไอการฝากต่างๆนะครับ เพราะว่าคุณแกรี่เนี่ยไปมีเรื่องกับทาง Coinbase นะในเรื่องของการ staking นะครับ มีทั้งสอง exchange เลยคือ Kraken กับกับ Coinbase นะครับ คือเรื่องของการ staking คือพยายามที่จะให้ผลประโยชน์แก่บางคนนะครับ ที่จะให้บริการเกี่ยวกับการ stake ได้ในดอกเบี้ยที่ราคาแพงนะครับ เพราะมันจะเข้าเรื่องของตอนเดือนกุมภามีนามันเข้าจะเข้าชางไห่ hard fork นะครับ ช่วงนั้นอ่ะคนก็จะ stake เยอะนะครับ แล้วก็ไอยอดการ stake ก็มันจะหลุดออกมานะครับ บางคนไม่ต่อสัญญา ส่วนใหญ่ไม่ต่อสัญญานะครับ เป็นส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจด้วย แล้วก็กฎระเบียบต่างๆนะครับ ฉะนั้นตอนนั้นอ่ะ Ethereum มันจะดีอยู่แล้วเชียวนะครับ แต่คุณแกรี่ก็พยายามที่จะไล่ตะเพิดนะครับ Ethereum ให้ราคามันลงลงไปนะครับ ฉะนั้นมันก็จะประกอบสองอย่างคือเก็งกำไรกับเรื่องของการ staking นะครับที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้นถ้าเกิด Coinbase กับ เซก นะครับ สมมุติ Coinbase ชนะเนี่ย สิ่งที่ตามมาคือเรื่องของการ stake เนี่ยแหละนะครับ พอตั้งแต่โดนกฎระเบียบตรงนั้นอะยอดนะครับการ stake เนี่ยของกลุ่มที่เป็นนักลงทุนระดับกลางน้อยลงไปเลย แต่ผมยังไม่เชื่อนะข้อมูลที่เขาให้นะครับเขาที่ผมอ่านข่าวนะครับ เขาไม่ได้พูดถึงนักลงทุนกลุ่มใหญ่ๆนะที่เป็นนักลงทุนสถาบันนะครับ เพราะว่า ที วี แอล เนี่ยมันน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่าไอ้ส่วนที่ ที วี แอล น้อยลงเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นส่วนของนักลงทุนขนาดกลางลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ฉะนั้นเรื่องของการ stake มานะครับ มันจะมีผลดีอะไรกับ USTC USTC นะครับ จุดเด่นของเขามากที่สุดเลยนะครับ ก่อนที่จะทำการล่มสลายคือ ยู เอส ที นั่นก็คือการ staking ให้ดอกเยอะๆได้ นะครับ ให้ถึง สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นตอนนี้เหรียญน่ะยังไม่สามารถที่จะ stake แล้วให้ดอกได้เยอะๆ ถ้าเป็นเหรียญที่พยายามมุ่งไปทางตลาดของอเมริกานะ พวกกระดาน Exchange ต่างๆ คุณจะดูได้เลยนะคะว่าตอนนี้มีกระดานไหนที่ให้ดอกเยอะๆ มีกระดานเดียวที่ทำได้คือ Bitget นะครับ กระดาน Bitget ที่ผมชอบโปรโมทตลอดนะ เขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับผมนะ ตอนนี้เหรียญต่างๆเนี่ย ทำการ ทำการฝากได้แล้วก็ได้ดอกเยอะนะครับ ในช่วงนี้ Bitget ก็สามารถแถมดอกได้เพราะว่า เขาไม่ได้อยู่กฎระเบียบของฝั่งของอเมริกานะครับ Bitget เนี่ยคือจดทะเบียนที่แคนาดาแล้วก็มาที่ สิงคโปร์นะครับ เป็นสำนักงานใหญ่นะครับ แล้วตอนนี้คือกำลังจะเจาะไปทางดูไบบ้างฮ่องกงบ้างด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นข่าวดีนะ นั้น Bitget นะครับ ใครที่ต้องการที่จะใช้บริการนะ ก็เข้าไปซื้อเหรียญต้นน้ำได้นะครับ ก็มีดอกเยอะสำหรับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมก็แนะนำว่า ลองเข้าไปฝากกันดูนะ นะครับ เพราะว่ามีเหรียญต้นน้ำหลายตัวที่ดอกร้อย สองร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่จังหวะ โอเคนะ ก็ตอนนี้นะครับ เขา ถ้าเกิดดูข้อมูลนะครับ ของตัว Busd เนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า คือโอเคโอเชปังมากเลยนะครับ เพราะตอนนั้นน่ะ โดยมูลค่าตลาดคือ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในเพียงแค่ สองร้อยหกสิบเอ็ด วัน ซึ่งเหนือกว่าเหรียญเหรียญ stablecoin ตัวอื่นๆนะครับ อาจจะเป็นรอง USDT อย่างเดียวเนาะ ในช่วงเวลาสั้นๆ Binance ได้จดทะเบียน คู่การซื้อขาย เก้าสิบเจ็ด Busd นะครับ ก็คือเป็นคู่เทรดนะ กับเหรียญหลักๆนะครับ ในที่สุดก็เกิน สามร้อย คู่ ซึ่งเน้นย้ำถึงความนิยมของชุมชนของคริปโต แต่ตอนนี้ความนิยมหายเพราะว่ากฎระเบียบต่างๆนะครับ ดังนั้น ผมเห็นแล้วว่า Binance ปล่อยเลย Busd นะครับ แล้วก็ไปประคอง ที ยู เอส ดี เพื่อจะรอจังหวะบางจังหวะแทนนะครับ ที ยู เอส ดี ก็เป็นเหรียญ stablecoin ตัวหนึ่งที่ Binance ไปใช้แทนนะครับ Busd นะครับ คือพยายามที่จะปล่อย Busd เลย แล้วประคอง ที ยู เอส ดี แทน แล้วส่วนหนึ่งคือ ที ยู เอส ดี เนี่ย น่าจะ peg กับ ดอลลาร์หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ก็อาจจะมีพันธบัตรรัฐบาลอะไรบ้าง แต่โดยรวมคือ โดยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อจะได้ไม่มีเรื่องกับกฎระเบียบต่างๆ แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวอะดอลลาร์มันจะมีปัญหา นะครับ แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือว่า ดอลลาร์มันจะอ่อนค่าลง นะครับ ฉะนั้น การอ่อนค่าของดอลลาร์เนี่ย มัน มีผลต่อ Stablecoin ด้วยก็จริงนะครับ แต่มันก็จะมีผลต่อเรื่องของการ staking ด้วยนะครับ คนก็อยากที่จะเมื่อดอลลาร์อ่อนค่าลงคนก็ไม่อยากจะใช้ดอลลาร์นะครับ ไม่อยากที่จะเข้าไปซื้อสินทรัพย์ เพราะตอนนั้นอ่ะ สินทรัพย์มันราคาแพงไปแล้วนะครับ นักลงทุนส่วนใหญ่ คือเขาซื้อตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ที่ราคามันมันถูกปังปริเยเลยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้รายใหญ่เขาซื้อแต่เหรียญพวกเก็งกำไรกันนะครับ เพราะดอลลาร์มันแข็ง เดี๋ยวพอดอลลาร์อ่อนเนี่ย เขาจะเปลี่ยนกลยุทธ์คือ เขาจะเปลี่ยนเป็นเหรียญของฝั่งของของการเก็งกำไรบ้างนะครับ พวกเหรียญ Bitcoin Ethereum Luna Classic อะไรพวกนี้เขาจะเปลี่ยนไปตรงนั้นนะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าคริปโตอ่ะมันยังมันไม่สามารถที่จะทดแทนดอลลาร์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะทำได้บางจังหวะเท่านั้น และอันเนี้ยนะครับก็จะเป็นตัวเริ่มที่ทำให้การซื้อขายแลกเปลี่ยนโดยคริปโตก็จะมีขึ้น แต่มันมีความผันผวนเยอะ ฉะนั้นคนก็จะไม่เก็บนะครับ ไม่เก็บนานแน่นะครับ ในในอัตราการลงทุนของของไอ้พอร์ตของเขาส่วนใหญ่นะครับ ฉะนั้นยังไงเขาก็ต้องเก็บ stable coin ฉะนั้นทางเดียวที่เขาจะต้องทำได้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการ stake การ stake แล้วครับ เราก็ให้ดอกมันจะสูงขึ้นนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่ามันเป็นช่วงที่ดอลลาร์อ่อนพอดี แล้วเป็นช่วงที่ Coinbase กับ เอส อี ซี ซัดกัน แล้วผลปรากฏว่าความน่าจะเป็นคือ Coinbase ชนะ และสิ่งที่ตามมาคือในช่วงเวลาที่มันดอลลาร์มันป้อแป้นะครับ เขาจะมีจังหวะของเขาแหละนะครับ เงินเหล่านั้นอ่ะก็จะย้ายมาในกลุ่มของ stablecoin แทนนะครับ แล้วผมเชื่อว่าทางอเมริกาเขาก็ต้องเตรียมรับมือละนะครับ ในกลุ่มของพวกขาใหญ่นะครับ ที่เป็นฝั่งของธนาคารของอเมริกาเขาก็เตรียมรับมือที่จะออก stablecoin เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ทำให้อ่าคนที่เข้ามาเนี่ยก็สามารถที่จะแลกดอลลาร์แล้วก็เก็บ แล้วเขาก็ให้ดอกเยอะๆนะครับ แล้วเขาก็เอาเหรียญตรงนั้นไปปล่อยกู้ไปทำโปรเจกต์ไปทำเก็งกำไรต่อนะครับ วัฏจักรมันก็อย่างนี้ ฉะนั้นตรงนี้จะมาตกกับ USTC และเวลาเนี้ยจะเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดที่ USTC จะใกล้ peg นะครับ อาจจะไม่ได้ขึ้นไปถึงหนึ่งดอลลาร์เนาะ ก็ช่วงนี้ใครที่จะเก็บ USTC เนี่ย ผมก็เน้นย้ำประมาณนี้แหละ คุณต้องรีบเก็บนะครับ ขอมีสักอ่าหมื่นเหรียญสองหมื่นเหรียญก็พอละนะครับ เดี๋ยวไปเก็บตัวอื่นดีกว่านะ เพราะว่ามันก็มีอย่าง เอ ซี เอส Alchemy Pay นะครับ ที่เป็นแพลตฟอร์มการ ชำระเงินนะครับ อันนี้ตัวนี้ก็อุปทานใกล้กับ USTC เลยนะครับ แต่ผมว่า Market Cap จะใหญ่กว่านะครับ เพราะว่ามันไปไปกินส่วนแบ่งของทางอเมริกามันได้ทางจีนไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบการชำระเงินแล้วก็การเปลี่ยนนะครับ แลกสกุลเงินระหว่างคริปโตกับตัวของ Stablecoin ได้ทุกอันเลย รวมถึงค่าเงินนะครับ ที่เป็นเงิน fiat ได้นะ ดังนั้นเวลานี้คือเวลาที่จะเหมาะสำหรับในการที่ Binance นะครับ แล้วก็ ซี ซี จะทุ่มไปกับเหรียญ Stablecoin นะครับ ตอนนี้ยังไม่ใช่จังหวะนี้ รอนะครับ ฉะนั้นเขาก็จะเปลี่ยนจาก Busd ไป USTC แทนนะครับ เพราะว่า Busd มันก็จะมีปัญหาเนาะ แล้วตอนนี้คือเข้าไปทุ่ม ที ยู เอส ดี ด้วยนะครับ ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราก็จะเห็นอยู่สามขา เมื่อไหร่ที่เหรียญอะไรที่ peg กับดอลลาร์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ มัน มันมีปัญหาเงินก็จะโยกไปฝั่งของ Busd แล้วก็ USTC แทน อันนี้ก็จะเป็นจังหวะนะครับที่ ที่เราอาจจะได้เห็นนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เขาก็พยายามนะครับที่ ที่จะพัฒนานะครับตัวของโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Cycle ตอนนี้นะครับ เรื่องของ Margin อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามทุ่มไปในเหรียญ Cycle เพราะเหรียญ Cycle มันจะเป็นเหรียญที่อยู่กับทางประเทศจีนเป็นหลักนะครับ ฉะนั้นโดยทั่วไปตอนนี้ USTC กำลังจะมาและ USTC กำลังจะ repeg นะครับ ฉะนั้น Binance เนี่ยก็พยายามที่จะสละเรือบางอย่างนะครับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือถ่ายเทเงินเนี่ยไปตามกระแสล้อไปตามจังหวะนะครับ ฉะนั้นเหมือนกับพอเวลาคุณมีเรือสองลำนะครับ อีกเรืออีกลำหนึ่งเนี่ยมันบรรทุกสินค้าเยอะนะครับ แล้วมันจะทำให้เกิดการล่มบนกลางทะเลได้นะครับ ฉะนั้นเขาก็จะมีการถ่ายเทสินค้าไปนะครับ ก็เหมือนกันคือการถ่ายเทตามเงินไปตามกระแสต่างๆนะครับ เพื่อจะทำให้ให้ความมั่งคั่งแก่เหรียญเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นเนาะ โดยข้อข้อมูลทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ เกี่ยวกับการ repeg ก็ใกล้แล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับ ก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะ ก็ยังไงผมว่าปีนี้หรือต้นปีหน้า USTC ต้องมานะครับ ต้องมาแน่นอนนะครับ ใครที่ จับ USTC ไว้ก็รวยนะครับ หวังว่ารวยกัน แล้วก็มีเหรียญอื่นๆด้วยนะครับ ส่วน Busd เดี๋ยว เดี๋ยวเขามีจังหวะเขาก็โยกกลับมาที่ Binance นะครับ หรือ BNB นะ ถึงแม้ว่าปีนี้จะโดน FUD เรื่องของ ขาย Bitcoin ของลูกค้าแล้วมามาปั๊ม BNB ผมว่าไม่น่าเป็นไปได้นะ จากข้อมูลนี้นะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่มนะครับ ก็ไลน์กลุ่มเราชื่อ Mission New Moon VIP นะ แล้วใครสมัครกระดาน Bitget ก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง และเราหวังว่า เรื่องเล่านะครับว่า Binance กำลังสละเรือนะครับ ก็เป็น ข้อมูลที่ ลองพิจารณาดูนะครับ เขาก็ทิ้ง Busd แล้วตอนนี้ เราก็ทิ้ง USTC ด้วย เนาะ พอเตรียมตัวที่จะสละเรือนะครับล้อไปตามกระแสนั่นเอง ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้